สวัสดีครับ เจอกันในตอนที่ หก นะครับสำหรับการใช้งาน Library ในตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำการเตรียมตัวโปรเจกต์นะครับ ได้ทำการแก้ไขไฟล์ header และก็ทำการ include ไฟล์เข้ามาใน main function แล้วนะครับ ไฟล์เหล่านั้นเนี่ยผมได้ทำการอัปโหลดไว้นะฮะ ในในฟอรัมของผมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับใน ในฟอรัมนะครับ นะเข้ามาในฟอรัมหลังจากที่ล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะ มีหัวข้อต่างๆนะครับ ไม่หาหัวข้อนะที่ชื่อว่า Image Processing และ Computer Vision ที่นี่นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยนะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดคุยกันอยู่ในตอนที่ หก นะครับ ก็เลือกไปที่ ตอนที่ สี่ ถึง หก สำหรับไฟล์โปรเจกต์นะครับ ทั้งโปรเจกต์เลยนะครับ ผมได้ทำการอัปโหลดไว้ที่นี่นะครับ ให้คลิกเข้าไปที่นี่ครับนะผมได้ทำการอัปโหลดไปที่ตัว Media File นะ ต้องขอขอบคุณ Media File นะครับ ที่ เอื้อเฟื้อพื้นที่นะครับ นะเมื่อคลิกเข้ามาก็ให้ทำการคลิกที่นี่นะครับ เพื่อดาวน์โหลดไปนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์นี้ไปนะครับนะคลิกไปครับ เซฟเอาไว้ในที่ที่ต้องการนะครับในนี้ผมขอเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปเลยแล้วกันครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ไฟล์นะตัวนี้ขึ้นมานะอยู่ที่นี่นะครับ นะก็ให้ ขยายไฟล์ออกมานะครับ อาจจะใช้ WinRAR WinZip หรือว่า เซเว่น zip ก็แล้วแต่นะครับ นะก็ก็ extract นะ to นะครับ นะก็จะได้โฟลเดอร์มาตัวหนึ่งนะที่เป็นโฟลเดอร์นะที่ชื่อว่า SDW OpenCV MFC นะ ขีดศูนย์ห้าขีดสองนะครับ ซึ่งตอนที่ผ่านมาก็คือเป็นตอนที่ห้าขีดสองนั่นเองนะครับ นะให้เข้าไปดูในโฟลเดอร์นะครับ ก็จะมี ไฟล์อยู่นะเป็นไฟล์ solution นะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์ solution นะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นไฟล์โปรเจกต์นะที่เราได้ทำการ เขียนไว้ในตอนที่แล้วนั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้ back กลับไปครับ การเปิดไฟล์นะครับ ก็ให้เปิดผ่านตัว solution ได้เลยนะครับ นะครับ แต่เพื่อให้การเขียนโปรแกรมเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็สามารถที่จะนำกลับมาแก้ไขได้ในภายหลังนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะ ก็ควรที่จะเก็บของเก่าไว้นะครับ การเก็บของเก่าก็คือถ้าเราจะจะทำการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยนะครับ ก็ให้ทำการเก็บของเก่าไว้นะครับ แล้วก็สร้างของใหม่ขึ้นมานะครับ การสร้างก็ทำได้ง่ายโดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ copy นะครับ จากนั้นก็วางไว้ที่เดิมนี่แหละครับ นะ ก็จะมีคำว่า copy ต่อท้ายนะจากนั้นก็ให้เปลี่ยนนะจาก ศูนย์หนึ่ง เป็น ศูนย์สอง แบบนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่า ถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ ศูนย์สอง เนี่ยนะเราก็สามารถที่จะ ลบ ศูนย์สอง ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ไปเริ่มตั้งหลักที่ ศูนย์หนึ่ง ใหม่นั่นเองนะครับสำหรับ ไฟล์ solution เนี่ยนะใครที่ต้องการ backup ไว้นะก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมไม่ขอ backup นะครับ ผมขอใช้ตัวนี้เลยเลยกันนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะดับเบิลคลิกนะไฟล์ solution นะได้เลยนะครับ ตัว Visual C ก็จะ ก็จะเปิดขึ้นมาอัตโนมัตินะตอนนี้ผมดับเบิลคลิกครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นโปรเจกต์เดิมนะครับ ที่เราได้ทำการไปในตอนที่แล้วนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่า ตัวโปรเจกต์เนี่ยนะครับ ตัวนี้เราจะเก็บไว้นะก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ แต่ว่าเราจะเอาตัวใหม่มาใช้งานนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองตัว ศูนย์สอง นะครับ นะจะนำตัว ศูนย์สอง มาใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกลับไปที่ Visual C นะครับ นะตรงนี้ให้ทำการนำโปรเจกต์นะตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็ เลือกมาที่ remove นะครับ หรือว่ากดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดก็ได้ครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ นะตัวโปรเจกต์ก็จะหายไป จริงๆเนี่ยตัว ในหนึ่ง solution เนี่ยสามารถที่จะมีได้หลายโปรเจกต์นะครับ แต่เนื่องจากว่าชื่อโปรเจกต์นะฮะเราทำการ Copy มานะครับ นะแล้วก็เราไม่ได้ทำการ rename โปรเจกต์แต่อย่างใด เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เรา add ตัวโปรเจกต์ที่เรา Copy มาเข้ามาเนี่ยนะชื่อของโปรเจกต์ก็ยังเป็นชื่อเดียวกันนะครับ นะตัว Visual C ก็จะไม่ยอม อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการทำให้สับสนได้ง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยชิน นะเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยผมจะจะทำการ remove นะของเดิมออกไปนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มของใหม่เข้ามานะครับ การเพิ่มตัวโปรเจกต์ใหม่เข้ามานะก็สามารถทำได้โดยการคลิกขวาที่ตัว ตัว solution เนี่ยนะครับ นะครับ จากนั้นเลือกที่ add แล้วก็เลือกเป็น existing project นะตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ browse ไปที่ desktop ของเรานะครับ นะซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ ที่ชื่อว่า SDW OpenCV MFC นะ ศูนย์ห้าขีดสอง นะครับ นะแล้วก็อยู่ในตัว My Project ศูนย์สอง นะที่เราเพิ่ง copy มานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับก็จะมีไฟล์นะ project นะ วี ซี project นะให้คลิก เลือกนะครับ จากนั้นก็คลิก Open นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า ตัวโปรเจกต์ก็ยังเป็นชื่อ ศูนย์หนึ่ง เหมือนเดิมนะเพราะว่าผมไม่ได้แก้ไขอะไรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อไม่ให้สับสนก็อาจจะทำการ rename นะครับ เป็น ศูนย์สอง นะครับ ก็ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ เลือกเป็น rename นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์สอง แบบนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวตัว Visual C เนี่ยมีความสามารถในการในการจัดการหลายๆโปรเจกต์นะครับ ในหนึ่ง solution เนี่ยสามารถที่จะมีโปรเจกต์ได้หลายตัวนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะสั่ง active project นะได้ว่าเราต้องการจัดการหรือว่าต้องการทำงานกับโปรเจกต์ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเช่น เช่น solution ตัวนี้นะครับ สังเกตว่าใน solution ตัวนี้มีอยู่ สามสิบเอ็ด โปรเจกต์นะครับ ทั้งหมดนะก็คือที่เห็นตัวนี้แล้วก็ในโฟลเดอร์ย่อยนะครับตัวนี้เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ผมผมเขียนไว้แล้วก็ผมผมไม่ไม่ชอบเปลี่ยน solution นะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบตามหาไฟล์นะก็ทำเป็น solution ไว้แล้วก็ add project เข้ามา add เข้ามานะครับ ในหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยสังเกตนะครับว่าจะมีจะมีโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่มีตัวหนานะครับ ในที่นี้ก็คือตัวนี้นั่นเองเป็นตัวหนานะนั่นคือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ active อยู่นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสั่ง run เนี่ยนะครับตัว Visual C ก็จะมา run ตัวโปรเจกต์นี้นั่นเองนะครับนะในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนไปเป็นโปรเจกต์อื่น เช่นเป็นโปรเจกต์นี้นะครับ และต้องการ active โปรเจกต์นี้ก็ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่ set as startup project นะครับ ตอนนี้สังเกตว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนานะเป็นตัวบอกว่าตัวนี้ active อยู่นั่นเองนะครับนะนี่ก็เป็นความสามารถนะของ Visual C นะครับออลองรันตัวนี้ดูครับตัวนี้เป็นการรับภาพจากกล้องนะครับ แล้วก็มาทำการหมุนภาพนะมองว่าภาพที่รับมาเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็จับหมุนไปในองศาต่างๆนั่นเอง ตัวนี้เป็นเป็นการใช้งานตัว OpenGL นะครับใช้เขาเรียกเป็นลักษณะของ texture mapping นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคิดว่าผมคงอาจจะมีโอกาสได้มาพูดถึงในในการในเขียนการเขียนโปรแกรมลักษณะนี้นะครับนะตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเป็นเหมือน ทู ดี นั่นเองนะครับ เป็นอ่าเป็นเหมือน สาม ดี นั่นเองนะครับสามมิตินะมี x y z นะเอาละครับอ่าอันนี้นอกเรื่องนะครับ ตรงนี้ที่อยากรู้ไว้ก็คือตัว Visual C เนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการนะครับตัวโปรเจกต์นะครับได้หลาย ๆ ตัวแบบนี้นะครับ เอาละครับ กลับไปที่โปรเจกต์ของเรานะฮะนะเพื่อให้มั่นใจนะครับว่าสิ่งที่ Copy มาเนี่ยทำงานได้จริงเนี่ยนะครับ ก็ให้ทำการ build ดูก่อนครับ การ build ก็สามารถที่จะทำได้โดยการคลิกเลือกที่ build แล้วก็ build solution หรือว่า rebuild solution นะครับ นะหรือว่าคลิกขวาที่ตัว ตัวโปรเจกต์นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น rebuild คำว่า rebuild ก็คือลบของเก่าออกแล้วก็ build ใหม่นะครับ ส่วน build ตัวนี้ก็คือไปจัดการเฉพาะส่วนที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมเลือกขอเป็น rebuild แล้วกันครับ นะครับ ก็ไม่มี error นะครับศูนย์ fail จากนั้นก็ลองรันดูครับ นะครับ นี่ก็คือเหมือนกับตอนก่อนหน้านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเหมือนก่อนหน้านะครับ ไฟล์ทุกอย่างยังเหมือนก่อนหน้านะ เอาละตอนนี้ กลับมาที่ไฟล์ของเรานะครับ ตอนนี้เราจะทำการ เริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ สิ่งแรกที่ ต้องทำก็คือเปิดนะครับตัว ชื่อโปรเจกต์นะครับที่เราสร้างขึ้นไว้ก่อนหน้านู้นนะครับ แล้วก็ตามด้วย ดี แอล จี นะก็คือไฟล์หลักนั่นเอง นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ นะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับก็คืออ สร้างตัว Object ของ class นะครับ ในที่นี้ class ของเราเนี่ยนะครับชื่อว่า SDW OpenCV นะครับ ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ก็ให้ไปเปิดที่ไฟล์ OpenCV header นะครับ ตัวนี้นะครับ v หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ ชื่อของ class นะครับ ก็คือชื่อตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็ชื่อของ class นะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้สามารถลบออกไปได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะ ถ้าจะลบก็ลบไปได้นะครับ ตัวนี้จริงใช้ในการ compile ดี แอล แอล นะครับ ผมลืมลบไป แต่มีไว้ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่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 มีผลอะไรนะฮะลบก็ได้ สมมติผมลบไปนะครับ นะครับ แล้วก็กด save นะฮะ ลบไม่ลบไม่มีไม่มีผลอะไรนะครับ เออชื่อคลาสนะครับ นี่คือชื่อคลาสนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ copy ชื่อคลาสไปครับ นะ copy ไปนะครับ แล้วก็กลับไปที่ไฟล์ตัว dialog ของเรานะครับ แล้วก็ วางที่นี่นะครับ กด Ctrl V ก็ได้ครับ นะครับ ต่อไปเนี่ยนะ object ของ class เนี่ยนะครับ อาจจะสร้างเป็น pointer หรือไม่ก็ได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะสร้างเป็น pointer นะครับ ชื่ออะไรก็ได้ครับ เช่นชื่อ S D W แบบนี้ เหมือนประกาศตัวแปรเป็น pointer ทั่วไปครับ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ตรงนี้อาจจะ copy เส้นนี้มานะครับ มาวาง นะจะได้เห็นว่าเราจะได้ตามมาได้ง่ายนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ที่ตัว ไฟล์เดิมนี่แหละครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ ให้หาคำว่า On init dialog นะครับ ให้หาคำนี้ นะครับ หรือถ้าเกิดว่าหาลำบากนะครับ ก็ให้มองไปที่ด้านบนนะครับ มองไปที่ด้านบนเนี่ยจะมีเครื่องมือ สอง ตัวช่วยอยู่นะครับ ตัวแรกก็คือเป็นเป็นตัวคลาสนะครับ เป็นตัวบอกว่าเราจะไปที่คลาสไหน นะครับ ในที่นี้เราจะมาที่คลาสนะตัว my project dialog นะก็คลิกเลือกไป นะครับ จากนั้นเนี่ยทางด้านขวามือนะครับ เป็นฟังก์ชันว่าจะไปที่ฟังก์ชันไหนนั่นเอง นะยกตัวอย่างเช่น ในนี้เนี่ยมีฟังก์ชันอยู่ตามนี้นะถ้าเกิดผมต้องการไปที่ฟังก์ชัน on query นะ drag icon เนี่ยนะครับ ผมแค่คลิกไป นะครับเห็นไหมครับ ตัว cursor ก็จะ วิ่งมาที่ตำแหน่งนี้ นะ ในทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะไปในตำแหน่งที่ผมต้องการในที่นี้ก็คือ on init dialog นะครับ ก็เลือกที่นี่เขาก็จะวิ่งมาที่นี่ นะฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันนะสำหรับการ initial ค่าต่างๆนะครับของ ของตัวแอปพลิเคชันของเรานะไม่ว่าจะเป็นการกำหนดนะสิ่งต่างๆ ตั้งแต่ตัวไอคอนนะ system menu ต่างๆนะจะอยู่ที่นี่นะครับ เห็นไหมครับจะเป็นในส่วนของ เมนูนะส่วนของไอคอนนะครับ แล้วก็ตัว wizard ก็ได้บอกเราว่า ให้ add นะสิ่งต่างๆนะที่เราต้องการไปที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย นะสิ่งที่เราต้องทำก็คือ สร้าง นะ object ของ class ขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้เราได้ทำการประกาศไว้นะครับชื่อ ชื่อ เอ ดี ดับเบิลยู นะตัวนี้นะครับ นะเป็น pointer นะ เพราะงั้นเนี่ย ก็ให้ทำการสร้างนะตัว object นะครับ โดยการใช้ keyword นะครับที่ ที่ชื่อว่า new นะครับ ซึ่งเป็นเป็นความสามารถของตัว C plus plus นั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมขอจำนะครับไปที่ไปที่ on init dialog เหมือนเดิมนะครับ ก็คือที่นี่นั่นเองนะครับ หรือจะใช้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ on init dialog แล้วก็ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ให้พิมพ์ว่า S D W คือตัวแปรที่เราประกาศไว้นะครับเท่ากับ new ชื่อของคลาสนะครับ ชื่อของคลาสก็เหมือนเดิมครับ ชื่อของคลาสก็คือชื่อนี้นั่นเองนะครับ นะชื่อนี้นั่นเองนะครับ ก็ Ctrl C copy ไปครับ นะ กลับมาวางที่เดิมนะครับ หายากครับ ก็ใช้เครื่องมือเหมือนเดิม on init dialog นะครับ new นะครับ Ctrl V นะครับ S D W C V M F C นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ การสร้าง Object ของ class เนี่ยนะครับ ตัวที่ Object ถูกสร้างเนี่ยนะครับตัวภาษา C หรือว่าตัว C plus เนี่ยจะเรียกผ่านตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า constructor นะครับของ class นั่นเอง นะครับ constructor ของ class นะฮะจะเป็นฟังก์ชันชื่อเดียวกับ class นะครับ นะในที่นี้ก็คือต้องการ parameter สองตัวนะครับ ก็คือ handle to window แล้วก็ handle to display นะสองตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวมาว่ากันครับนะตอนนี้ให้ให้พิมพ์พารามิเตอร์ลงไปตามนี้นะครับสองตัวนี้นะจริงๆชื่ออะไรก็ได้นะครับในที่นี้ผมขอใช้ชื่อให้เหมือนกันแล้วกันนะเป็น h n d นะครับคือ handle to window นั่นเอง D L G นะก็คือ dialog ก็คือหน้าต่างของเรานั่นเองนะครับ ตัวที่ สอง ก็คือ handle to window นะครับ ที่เป็นตัว display ในที่นี้ก็คือ picture control นั่นเองนะครับนะครับ การเรียกใช้ตัวแปรใดๆนะก็ต้องมีการประกาศก่อนจะได้เรียกใช้นะครับ เนื่องจากตัวแปรเป็นชนิดของ handle to window นะครับ เพราะงั้นก็ให้พิมพ์คำว่า hnd นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่ออของตัวนี้นะครับ ก็กด Ctrl C copy นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ h กด Ctrl C copy นะครับ มีคอมมาตัวหนึ่งคั่น กด Ctrl V วางนะครับนะฮะตัวนี้เป็นตัวบอกว่าให้นำตัวแปรเราสองตัวนี้ครับ เข้าไปในฟังก์ชันตัวนี้นะ ซึ่งข้างในเขาจะจัดการมาเอง จัดการเองอัตโนมัตินะครับ คราวนี้ปัญหาคือแล้วค่าของสองตัวนี้คืออะไรนะครับ ฟังอาจจะสับสนนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจเนี่ยผมก็คงคงยากจะอธิบายนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของ Windows Programming นะ แล้วก็คนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเนี่ยผมผมผมขอเดาว่าคงคงไม่เข้าใจ แต่ว่านั่นไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังสอนใช้งาน Library นะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ มาดูกันต่อนะครับ ตัว handle to to dialog ตัวนี้ก็คือตัวฟอร์มของเรานะครับ ตัวตัว GUI ของเรานะฮะที่เราสร้างขึ้นมาก่อนหน้านั้นนะครับ เราจะไป handle หรือว่าจะไปไปจับมันมาได้ยังไงนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ โดยการใช้ฟังก์ชันนะฮะตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า getSaveHandle นะครับฟังก์ชันตัวนั้นเป็น member function ของ class นะของ class ที่เรากำลังทำทำอยู่เนี่ยครับ ก็คือของ class ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งการอ้างถึง class ตัวนี้นะสามารถใช้ keyword ของภาษา C ที่ชื่อว่า this นะฮะแน่นอนว่า class ตัวนี้ก็ this ก็เป็น pointer to class นะครับ เพราะงั้นก็ใช้ตัว pointer to ในการเข้าถึงนะครับ แล้วก็การไป get ตัว handle to window นะของ dialog ของเราเนี่ยหรือว่าของ GUI เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า get นะครับ save ตัวนี้นะครับนะก็สังเกตว่าเขาก็จะบอกมาว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยนะเป็นคลาสของ Windows นะครับนะแล้วก็ return return ค่ามาเป็นเป็น handle to window ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ hwnd นะตัวนี้นั่นเอง เพราะงั้นก็เรียกฟังก์ชันนี้นะก็ดับเบิลคลิกไปก็ได้ครับนะครับ นะและฟังก์ชันนี้มีการ return ค่ามาเป็น handle to window ก็ต้องเอาตัวแปรตัวนี้มารับนะครับ ก็เลือกแล้วก็ Ctrl C คลิก Ctrl V เอาละครับ ตัวแปรตัวนี้ก็มีค่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งมาที่นี่ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น handle to display ก็คือ handle to picture control นั่นเอง ในตัว MFC application เนี่ยนะครับ การที่จะไป handle หรือว่าไปเข้าถึง component ใดๆนะครับบน GUI มีฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับมาช่วยนะในส่วนนี้นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ชื่อว่า get dlg dlg ก็คือ dialog นั่นเองนะครับ item นะ item ก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่บนบนบนตัว UI นั่นเองนะครับ get dialog item นะครับวงเล็บเปิดสองตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ override กันอยู่นะมี สอง ตัวนะครับ ลองคลิกที่ตัวสามเหลี่ยมตัวนี้ดูนะครับ สามารถคลิกขึ้นลงได้ตรงนี้นะครับนะตัวแรกก็คือรับเป็น ไอ ดี อ่าโทษทีครับ ตัวแรกก็คือรับเป็นเป็น ไอ ดี ไอ ดี ก็คือตัวจำนวนเต็มนะครับ ที่ใช้แทนตัว control นั้นๆนะครับ ในที่นี้ก็คือใช้แทนตัว picture box นั่นเอง หรือว่า picture control นั่นเอง แต่ว่าฟังก์ชันแรกตัวนี้เนี่ยนะจะ return ค่ามาเป็นอ่าเป็น C to window อ่าโทษทีครับ C W N D อ่าแต่ว่าที่เราต้องการเราต้องการให้เราต้องการเป็น handle เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกมาตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองสังเกตว่า return return เป็น void ไม่มีการ return ใดๆทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าเขาจะให้ผลลัพธ์ออกมานะครับ เป็น pointer นะ to window handle มาที่นี่นะเพราะนั้นเนี่ยนะฟังก์ชันนี้ต้องการ parameter สองตัวนะตัวแรกก็คือ ไอ ดี ของ item หรือว่า ไอ ดี ของในที่นี้ก็คือของ picture control นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้เราได้ทำการกำหนดเป็น ไอ ดี ซี img นะครับนะลองกลับไปดูก็ได้ครับ จะได้เชื่อมโยงกันถูกต้องนะครับ ที่ dialog เนี่ยนะครับนะลองอคลิกขวาที่ตัว picture control ครับ เลือก property เนี่ยนะครับ นี่คำว่า ไอ ดี นะครับ ซึ่งจริงๆ ไอ ดี ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นจำนวนเต็มตัวหนึ่งนะครับนะเป็นค่าอะไรสักอย่างที่ตัววิสาสร้างขึ้นมานะครับนะนี่คือชื่อที่ใช้อ้างถึงตัว picture control ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่อยากพิมพ์ก็ copy ไปก็ได้ครับนะแล้วก็กลับไปที่ตัว source code ของเรานะนะก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะอีกตัวหนึ่งที่ต้องผ่านไปนะครับ ก็คือตัวแปรที่เป็น output นะตัวแปรที่มารับนะในที่นี้ก็คือตัวแปรตัวนี้นั่นเองนะที่เราต้องการก็คือเป็น handle to display ของเรานะครับแต่บังเอิญว่าเขาต้องการเป็น pointer นะแต่เราไม่ได้ประกาศเป็น pointer สังเกตนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดต้องการเป็น pointer ก็คือต้องการ address ของตัวแปรนั้นนะก็ใส่เครื่องหมาย ampersand เครื่องหมาย and ไปครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแปรตัวนี้นะใส่ไปครับ อ่ะตอนนี้ก็คือตัวแปรทั้งสองตัวนะครับ ทั้งตัว dlg และก็ dsp นะครับ มีค่าเรียบร้อยแล้ว นะนั่นก็หมายความว่าพร้อมแล้วที่ฟังก์ชัน sdwcv MFC เนี่ยจะถูกเรียกใช้นะตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าเป็น constructor ของ class ต้องการ parameter สองตัวตามนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำงานไม่ได้หรือว่าเราส่งอะไรบางอย่างผิดไปเนี่ยนะครับเขาจะ return ค่าศูนย์มาให้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะทำการตรวจสอบได้โดยการพิมพ์ไปว่า if นะครับ sdw นะเท่ากับศูนย์หรือว่าเท่ากับ null pointer แบบนี้นะครับ แสดงว่าตรงนี้เนี่ยมี error เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ให้ เขียนโปรแกรมรองรับว่ามัน error นะครับให้เราทำอะไรก็ว่าไปที่นี่นะครับ นี่คือการสร้าง object นะครับ ผมพูดมาซะยาวเลย นะแต่ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ควรจะรู้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะ เผื่อ ต่อไปเนี่ยต้องการที่จะมาดัดแปลงแก้ไขนะครับ เปลี่ยน handler ไปที่ Windows นู้น Windows นี้ก็สามารถที่จะมาแก้ไขได้ที่นี่ ต่อไปเพื่อเป็นการทดสอบนะครับว่า S D W Object เนี่ยนะครับทำงานได้แล้วจริงเนี่ยนะครับ ก็ ให้ ทำการสั่งแสดงผลนะครับ การสั่งแสดงผลนะก็มีฟังก์ชัน อยู่ภายในคลาสอยู่แล้วนะครับ เป็น member function นะครับของ object โทษทีครับ เป็น member function ของ class ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ให้พิมพ์ชื่อ object ไปครับ sdw นะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย pointer to นะครับ แล้วก็สั่ง start display ตัวนี้นะครับ นะตรงนี้ก็คือเป็นการเริ่มการแสดงผลนั่นเอง นะครับ เออ อีกตัวหนึ่งที่ควรจะเพิ่มลงไปก็คืออตรง error นะครับ ถ้าเกิดว่ามี error เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ให้อาจจะให้แสดงผลเป็น message box นะครับ นะ message box นะครับ parameter ตัวแรกเนี่ย ก็เป็นตัว message ที่ต้องการให้แสดงผลนะครับ เช่นทีนี้ก็คือบอกว่า อาจจะแปลว่า error นะครับ parameter ตัวที่สองก็คือที่ตัว caption นะครับ caption ก็คือบน บนหน้าต่างนะครับของ Windows บนซ้ายนะครับ S D W message นะตัวนี้คือ caption นะส่วน type เนี่ยก็ default parameter ก็เป็นศูนย์ไปอยู่แล้วนะครับ ก็ อาจจะใส่เป็นศูนย์หรือไม่ใส่ก็เหมือนกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะฮะให้ลองทำการ compile แล้วก็ run ดูครับ build build solution นะครับแล้วก็ start debugging นะครับ ถ้าเกิดว่าการแสดงผลนะครับเป็นไปตามนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับเราได้ทำการ เริ่มต้นนะครับ การใช้งาน library ตัวนี้นะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยนะครับ ผมจะ มาแนะนำต่อนะครับ ว่าเราจะทำการแสดงผล ภาพนิ่งได้อย่างไร เดี๋ยวมาเจอกันในตอนต่อไปครับ